สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริดวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ โดยตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ดัชนีปรับตัว rebound ขึ้นมานะคะ โดยมาปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 1,381.43 จุด เพิ่มขึ้น 10.99 จุดค่ะ หรือว่าคิดเป็น 0.80% มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 29,403.56 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซต์ในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท Master Star จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น Master นั่นเองค่ะ ราคาหุ้น Master นะคะวิ่งขึ้นอย่างคึกคัก รับงบไตรมาสแรกที่ประกาศออกมาสุดปังค่ะ ทั้งนี้ค่ะ Master ได้รายงานผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 1/67 ค่ะ มีกำไรสุทธิ 106 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 48% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 72 ล้านบาทค่ะ โดยเป็นการเติบโตในทุกๆหัตถการนะคะ เนื่องจากมีการควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีมากขึ้น สำหรับไตรมาสที่ 1 ของปี 67 นี้ค่ะ Master มีรายได้จากการประกอบกิจการโรงพยาบาลอยู่ที่ 468.1 ล้านบาทค่ะ อีกทั้งนะคะในไตรมาสที่ 1 ของปี 67 นี้นะคะ Master ค่ะได้รายงานอัตรากำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น 22.27% เมื่อเทียบกับปี 66 อัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ 16.33% ค่ะ โดยมีสาเหตุหลักมาจากการบริหารต้นทุนที่ดีนะคะ ประกอบกับการรับรู้รายได้จากส่วนแบ่งของเงินลงทุนในบริษัทร่วมที่เพิ่มขึ้น และการบริหารค่าใช้จ่ายทางการขายที่ดีขึ้น ส่งผลให้มีอัตรากำไรสุทธิที่สูงขึ้นค่ะ ทางด้านผู้บริหารของ Master นะคะ นางสาวลภัสรดาเลิศพานุโรจน์ค่ะ ซึ่งเป็น CEO ของ Master นะคะ ก็ได้กล่าวค่ะว่า สำหรับปีนี้นะคะ Master ก็คาดว่ารายได้จะเติบโต 20% ค่ะ โดยปัจจุบันก็มี Ecosystem ที่แข็งแกร่งขึ้นค่ะ สนับสนุนการเติบโตของรายได้และกำไรในช่วงที่ผ่านมา โดยบริษัทก็ยังเน้นการเติบโตทางด้านของ Organic และ Inorganic นะคะ โดยมองการเติบโตตามกลยุทธ์แบบ Merger and Partnership หรือว่า M&P ค่ะ ภายใต้กลยุทธ์ Cross Border Cross Selling และ Cross Synergy ค่ะ ซึ่งจะเป็นแรงสนับสนุนการสร้างโอกาสการทางธุรกิจร่วมกันนั่นเองค่ะ ทางด้านความเห็นของบริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers นะคะ ก็มีการมองไปข้างหน้าค่ะ คาดว่ากำไรสุทธิไตรมาสที่ 2 ของปี 2024 ของ Master นะคะ จะเติบโตทั้ง Year on Year และ Q on Q ค่ะ โดยมีกำไรสุทธิที่ประมาณ 120 ถึง 130 ล้านบาทค่ะ รวมทั้งคาดว่ากำไรสุทธิของครึ่งปีหลังนะคะ จะสูงขึ้นต่อทั้งจากการดำเนินงานและมีส่วนแบ่งกำไรจากการเข้าซื้อกิจการเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะ ส่วนคำแนะนำและราคาพื้นฐานนั้นมีการ under review ค่ะ ทั้งนี้นะคะหุ้น MASTER ค่ะก็ปิดการซื้อขายในภาคเช้าอยู่ที่ระดับ 60 บาท 75 สตางค์นะคะ บวกไป 3 บาทหรือว่าคิดเป็น 5.19% มูลค่าการซื้อขายนั้นอยู่ที่ 117.66 ล้านบาทค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะ แล้วก็ยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram นะคะ เช่นเคยคุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณแบบนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณฟังไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตาม สวัสดีค่ะ